ไปไสเดือดร้อนกันเบิดหมู่บ้าน
เร็วอะ เร็วอะ กินเลย
อ้าว ซาเล้ง ซาเล้ง
ไป
เอาบักจอน ถอยมาหยัง ไม่ช่วย คือบ่เดินหน้าไปพุ่น ฮะ สิเฮ็ดหยัง
เทพ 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 เทพ
เทพดากกูเดี๋ยวเอาซาเล้งจนออกเลย เห็นบ่ครับ ผิดหมู่บ้าน ย้ายแต่ละเที่ยนี่ ดูเทรลเลอร์มันครับ มันบาป ข้อยบอกเลยมันบาป มันเฮ็ดบาปข่อยนำ มันจะมาเก็บ นี่อะไรร่วงเนาะ สัปเหร่อ รถติดกันระนาวเลยบัดนี้ นั่น มันผู้เดียวเฮ็ดรถติดกันเป็นพืดเลย เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอะไรครับ บ่ได้พ้อมันเป็นอาทิตย์แล้ว ตั้งแต่รถเกี่ยวมา บักลวงถอยอีก ตันเขา โอ้ ดับ ดับ หนวกหู หนวกหู ดับ หนวกหู ดับ เอาไปยังช่วย เปลี่ยนคันมาเฮา ฮะ ปีหน้าไปอยู่นำกันเฮา บักแม่น โอ้ย บักแม่นจนหลับในวะ
อย่ามา อย่ามาปะเลาะ
บักแม่นหลับใน จะไปหาอยู่นำหมู่นี่
เอามาเอามา
แพ้ใดนี่
ใช้เบียร์ใช้เบียร์ใช้เบียร์
แพ้ใด
เกี่ยวข้าวโพดได้เงิน4-5 แสนกว่าบาท
รถที่ใช้รถกระโพดเขาเสียเมื่อวาน
อีกแล้วนะ
มอเตอร์พัง แล่นน้ำมันแล่นเข้าห้อง
รถใหม่ยังมาห้างดูเถอะ
เอา
จะไปเกี่ยวไปยังสลียัง
ไปเด้อมีศักดิ์ศรีพ่อตัว
ฮะ
งูจังไร ไปหาตัดราคาแล้วบ่ไปเขา
เนี่ย อีละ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 
งูจังไรใหญ่ อยากเกี่ยวถือเพราะเขาตกลงโอเคบ่ไปทีมงานนี่นะครับนี่ทีมงานนี่แม่นบ่จอน
อ๋อมีเหรอ
อาจอนอาจอนเราบอกเลยอาจอนมันไปบอกไว้ อาจอน อาตัวดีเลยอาจอนนั่นแหละ
จอดว่า
อาพักก้าไหม <laughs> สอบยังอีกผู้ช่วย อุ้ย <laughs> ได้นี่นะ
ไปผมว่าจะพาสตาร์ทพันหอดกี่โมงพันหอดกี่โมง
มันเป็นหยัง
ในตาข้างจะมาย่างกันเรื่อยๆจะมารับมา
เอ้า
เมื่อคืนสอดแกงแล้วยังมาเบิดมืออีกเรื่องนอกมือ
เมื่อคืนสอบยังช่วย
สอบมา พ่อมัน
ไปยัง
มัน ไอ้นี่
ฮะ
ออกไปเบียดข้างนอกมันเปิดที่บาทนี้มันมีแต่ติด แล้วก็ติดติดติด
เจะของมันเอาไป
เบิดกำลังแล้วเนาะ
เอาคือว่าได้สตาร์ทคือถอดได้ชาร์จไป นวดจะได้จอน
เอาไปทึกสองอันเลย
หืม
สองอัน
อันนี้อิหยังมันอาบอีกปั๊มเลยคือเปียกดีแท้
ซึม
ข้อปั๊มบ่ หรือสาย
ตัวถีบเลย
นี่สายนี่ไอ้หนุ่ม
ไป เฮ็ดไปจนเบิดแล้วล่ะ
สายกลับ มันมาหัวซ้ำสายกลับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะประกอบเปิดอุ้ยเลย
<laughs> เฮ้ยรถขนเขาก็เล่นมาท่านจอนเอ้ยจะได้
ที่เราที่หลังเอาที่หลัง
คล่องคล่องกัน
เอาที่หลัง ที่เราที่หลัง
เฮ็ดจะได้เฮาให้ไปเล่นกับบ่เล่น อยากมายืนต้นน้ำรถใหม่ <laughs> เฮ้ยปีหน้าซื้อตัวสองคันเลยสองคนเลยช่วย
ตายตายตาย
เก็บไปได้เศร้าหรือเปล่า
เอ้ยมันนี่ เดี๋ยวรถดู
เจ้าก็มา
โอ้
แต่เจ้าโทรมาน่ะกำลังอ่านถอดกันอยู่
แม่นบ่
อันนี้รถกับทวนวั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 นกำลังพวงแบตอยู่
เบิดแล้วล่ะยังกระได ปะอันปังโคกะหายนี่ล่ะ
อีหยัง
ยังหายใช้เบิดดูนี่
บางคน
น่าไปมาก
โอ้แต่รถใหม่เขาก็ยังได้ซ่อมอยู่เนาะ เมื่อคืนเที่ยงคืนเนาะ
นี่นะ
เออเที่ยงคืนนึงกันเนี่ยเมื่อคืนนี่ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมาจอนฮอดเที่ยงคืนเนาะ
หัวกระเทียงขึ้น
ติดไฟนะติดไฟเขียวซื้อไฟยาวมานะติด ติดอ้อมขั้นนะ
เปลี่ยนนี่อ่อนดีกว่า
ฮะ ใส่
นี่อ่อนพลาสติกอะทนว่า
ก็ต้นนั่นแหละ
เป็นว่าเป็นเศษ
ก็เป็นเส้นบ่นี่อ่อนยาวๆนั่นน่ะ แม่นบ่
มันเป็นม้วนได้ล่ะ
ใส่
ถึงมันติดอ้อมไปในเวิร์ดนั่น
โอ้ยบ่มันบ่เห็นหุง แบบนั้นบ่ได้เอางามเอาให้มันแจ้งเลยนี่
เอาอ่อนนี่คือ
ได้สตาร์ทนะข้าง มันบ่ใหม่เบิดบ่
บ่อยู่แล้ว นับเพียงยังวีดอยู่ มันติดเครื่องก่อน4 โมงมัน
เป็นหยังมันเสียเลิกบ่
แม่นเสียเลิกมันเลิก4 โมงเช้า
มันต้องซ่อมฮอดแจ้งแล้วก็สวยๆจังอันนี้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเอิ้นหาตัวนี้ โอเคเดี๋ยว
โซ่ไหม มันสิได้ไปแก้ดุมใหม่เบิดเลยตอนนี้ เอาผ่านอาจารย์ FC เขาโทรมาเขาสิถามซื้อ85ก็สิเอา
เอาที่ล่ะ
ฮะ
เอาที่ล่ะ
บ่ขายให้นะ ขายสิได้หยังไทยบ่ขายห่วมดอก
เนี่ย เราสร้างน้อย
สักหน่อย
สร้างน้อยนะ
เอ้า
อยู่แล้ว
มันพังตอนมันแล่นขึ้นเทรลเลอร์บ่มันค้างอะ
เท่าไหร่แล้วสิรับเพียงบ่ได้พากันฟังเลย
ได้ชาติกันไปนำบ่
ไอ้ชาติกับว่าชาติแต่ไม่โดนเหรอ
โอ้แล้วเกียร์ยังขึ้นเกียร์จังไหน
ไปมาละมาลอย
คือไฟติดหัวนั่นนะเกี่ยว
เออ
อู้ยมึงจังไร
กับอันหมอแบตอีกอันหนึงก็เพิ่มมีใส่หมอแบตอันหนึง
เกี่ยวฮอดเที่ยงคืนคู่มื้อ
เออ
เบิ่งไฟซ้ำนี่กูว่าไฟซาเล้งยังสิแจ้งกว่าอยู่
เอากันเขาก็เอาเครื่องปั่นไฟไปตั้งแล้วก็ตัวอะไรเปิดใส่เนาะ
เออแล้วก็ซ่องเกี่ยว
เขาเปิดที่มุมเลยแหละท่านผู้ช่วยเขาเฮ็ด
อืม
หมอแบตดีใส่หัวบนหัว
อืมเกี่ยวไปบัดนี้เกี่ยวคือส้ม
เจ้าจะตัวข่อยกันมา มาหลากสิมาหลาก
อิหยัง
มันบ่อยากมาหลากมันพาขี่รถไปตกหลุมซื้อหรอวะ
ว้าย
ท่านมาหลากมันพาขี่รถจมแล้วยัง
มันต้องมีบทเรียน มันต้องมีบทเรียน มันบาปแม่นบ่จอน มันบาปท่านตาเห็นเลย
บ่มีหรอก
เออ งานอ้ายเกี่ยวคู่ปีคู่ปี มันไปตัดราคา
ตัด
มันไปไหนมันบาปค่าหมองเลย
เนี่ยเขาขี่มาถามไอ้ชาลี่
ทวน
ว่าอันเอาอันรถขนตัวนะจอน
เออ
หลาย
มันมาเว้าหน้าตาเสยเลยฮอดมือมันบ่บอกเอารถโคกสว่างเกี่ยวเลยมันว่ะ เราบ่กล้าโทรไปเด้อเราให้ยายโทรไป
เราคิดว่าเจ้าบ่ได้มาบ่ล่ะ
หืม
เขาก็เลยมาเว้า
บ่ได้มาจังไหน
เราก็ไปรถเจ้าเนาะ
เขาเรายังเขียวอยู่
เราคิดว่าหายไปแล้ว
มันบาปมันช่วยเนาะมันบาป
เจ๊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 
นั่น
เอาก็พากันเอามาจอดนี่เขาไม่ให้จอดด้วยแม่สิ
ไป
ไปบ่ให้จอด
เอาสิดาเจ้า
ด่าก็ด่าไปว่ามึงก็ด่าสัปเหร่อด่ามึงบ่เผามึงเดี๋ยวมึงตายเถอะ
เพราะยายนี่เอาอีกแล้วน้องเก้าถือดาวก็จะจบ
เป็นไงมด เป็นไงมด
โน่เป็นไงเลย ไม่เล่นด้วยแล้ว
<laughs>
เลิกเล่นด้วยแล้วนะ
เป็นไงมึงโทรหาคือบ่ติดวะ
โทรหาไผ
มึงบ่มีเน็ตบ่
มันบอกเบอร์เจ้าแล้ว
ผู้ใดที่บ่มี มันไปอยู่เทิงอันโน้นผีสิง
ว่าหันเนี่ย ได้พันไรแล้ว
พันแขนพันขาที่กูเห็นมันพันติด พากันมาแงะออกมา คันหมุนอุยปุยอยู่
มีแต่คนเขาว่าพื้นอีมด โอ้ย อีมดมันสบายเนาะ เป็นนี่มันมีรถเกี่ยวสองคัน มันสบายเลย
ยามเว้นกันยางตลอด ยามคืนก็เลี้ยงลูก
ยังเอาอย่างหมด
<laughs>
ก็พื้นเจ้า
ว่าแล้วมันอยู่บ้านสองสาม
มันไปร้านน่ะ ฝากมันซื้ออะไรบ่น่ะ
ขี้คร้าน ขี้คร้านที่หน้าเลย
มันไปฮอดไปวะ
ที่มันจมดี
ฮะ
ฮอดใจ
มันไปฮอดร้านไปวะปานนี้
ฮอดอยู่ไส มันหัวแต่ไปเอารถมาหันนี่
ฮอ ฝากซื้ออะไรนะ
รถใหม่ รถใหม่ มาห้างดูเถอะ
เอ้ย สิไปเงินอีหยัง รถเฮาขนาดรถเขายังได้ซื้อซุมื้อคือกันหรอบ่
พ้อกันได้อยู่นั่นแหละ
มันไม่ยิงหมดไปหรอก
พ้อกันนะ